ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่าย ราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่นะครับผมวันนี้มาสเกมนี้เช่นเคยนะครับ AFK Journey กันต่อนะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูกันเรื่อง Supreme Arena กันต่อเลยนะครับ จากรอบที่แล้วอ่าวันนี้เรามาดูเรื่อง Supreme Arena กันนะครับ ว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกัน แล้วก็จะมีเทคนิคมาฝากเพื่อนๆกันด้วยเช่นเคยนะครับ ไปก่อนอื่นเลยนะครับ ขออนุญาตแนะนำ LDPlayer โปรแกรมจำลองในการเล่นเกมบน พี ซี เช่นเคยนะครับผมใครที่กำลังมองหาโปรแกรมเล่นเกมบน พี ซี นะครับ เล่น AFK Journey ก็ได้เล่นเกมอะไรก็ได้ใครสนใจก็กดโหลดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมโปรแกรมจำลอง LDPlayer นั่นเองนะ โหลดแล้วก็โหลด AFK Journey มาติดตั้งได้เลยนะครับใน LDPlayer เนี่ยโอเค มาครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นอาทิตย์ที่สองแล้วนะครับ หลังจากที่ หลังจากที่ ซีซั่นใหม่มาอาทิตย์ที่สองละนะครับเอาแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์ด้วยต้องขออภัย ถ้าเกิดว่าเพื่อนเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่เพิ่งเปิดใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่มีซีซั่นมาหรือว่าเงื่อนไขยังไม่ครบก็คือเลเวลสองร้อยสี่สิบ ผ่าน quest หมดซีซั่นถึงจะเปิด ถ้าเงื่อนไขยังไม่ครบยังไม่ต้องตกใจไป ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าซีซั่นใหม่เนี่ยมันจะมีเรื่องของ Supreme Arena อยู่ด้วย ซึ่งจะเป็นยังไงแล้วก็มีเทคนิคอะไรเราจะมาดูกันเลยนะครับในคลิปนี้ มาทุกคนคือต้องบอกว่า Supreme Arena เนี่ยมันเป็นเหมือน Arena แหละ แต่ว่าข้อแตกต่างกับ Arena เลยคือ Arena เนี่ย Arena เนี่ยมันจะเป็น non season ถ้าใครเข้าซีซั่นให้สังเกตซ้ายมือบนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น non season เนี่ยแปลว่าไม่ได้ถูกรีเซ็ตเมื่อจบซีซั่นก็จะอยู่อย่างนี้แหละไปตลอดกาลเลยนะครับผม ซึ่ง Arena เนี่ยมันก็ใช้แค่ทีมเดียว แล้วก็รางวัลที่ได้ใน Arena ก็คือยังได้เหมือนเดิมนะ รางวัลที่ได้กันที่เราเคยคุยกันไปนะครับนี่ ก็ top ห้าก็จะได้รางวัลตามนี้เลย ได้ฉายาสุดเท่ Apex Conqueror ห้า คนในเซิร์ฟเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เม็ดแดง คือเรื่อง Arena เออต้องบอกกันก่อนเนาะอย่างที่บอกกันไปคลิปที่แล้วเลยนะครับ เรื่องของ คอนเทนต์ Arena เนี่ยเป็นคอนเทนต์ end game จริงๆ ซึ่งส่วนใหญ่นะคนที่ติด top เนี่ยจะเป็นพวกสุลต่าน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเติมน้อยหรือว่าไม่ได้เติมเยอะเติมกลางค่อยๆเล่นเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ไม่ต้องฝืนเอาเท่าที่ไหว แต่ลองดูได้คือจะบอกว่าคนที่ไม่มีตัว พารากอน ไม่ได้ไปพารากอนก็สามารถคนที่สู้คนที่ไปพารากอนได้นะครับ อย่างที่เคยบอกไป แต่ว่าอยู่ที่ตัวละครด้วยการจัดทีมจัดตำแหน่งด้วยมีโอกาสชนะเฉยๆ ไม่ได้บอกว่าสู้ได้อยู่แล้วมันสบายสบายไม่ใช่เลยนะครับ ก็ต้องยากลากเลือด แต่ก็ลองดูได้เนาะอย่างน้อยเนี่ยอยากให้เพื่อนๆติด top ยี่สิบ แล้วกันนะครับ ยี่สิบ คนในเซิร์ฟก็คืออาจจะไม่ได้เติมเยอะมากถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเพื่อนๆไม่ได้แข่งแข่งแข่งขันกันเยอะขนาดนั้นเนาะ พี วี พี ก็ top ยี่สิบ มันจะได้เม็ดแดงต่างกับ top ห้า แค่เม็ดเดียวซึ่งดี อ่ะอันนี้เป็น พี วี ธรรมดาที่บอกไปคือ non season เดี๋ยวนี้เราจะมาดูเรื่อง Supreme Arena กันบ้างนะครับนี่ Supreme Arena เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นคอนเทนต์ซีซั่นนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ซีซั่นเดียวไม่พอนะครับ เป็นคอนเทนต์รวมเซิร์ฟ ด้วยเป็น Hunger Game นั่นเอง คือต้องบอกว่าตอนนี้ผมก็ top สามเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ยังคือเล่นมาเนี่ยต้องบอกว่าก็เติมเยอะแต่ไม่ได้เยอะเท่าที่หนึ่งที่สองของเซิร์ฟนี้นะครับ ก็พอประมาณแล้วกันเนาะไม่ถึง สองแสนนะบอกเพื่อนไม่ถึง สองแสนนะจะเยอะเกินไป ก็ยังรักษาตำแหน่งได้อยู่ โชคดีที่ว่าเซิร์ฟมันไม่ได้แข่งขันกันรุนแรงเหมือนเซิร์ฟ จี หนึ่ง G อะไรตรงนั้นเนาะที่มันเดือดๆเลยอะดีนะที่ผมเล่นที่หลัง <laughs> ไม่งั้นร้องไห้อ่ะ Supreme Arena นะครับ นอกจากซีซั่นแล้วเนี่ยมันยังเป็นคอนเทนต์ที่แข่งระดับ เขตนี่ District นะครับ ระบบเขตเนี่ยหนึ่งในคอนเทนต์ของระบบเขตคือ Supreme Arena คือแล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยู่เขตไหน ตอนนี้ผมอยู่เขตที่ ยี่สิบห้า นะครับ District ยี่สิบห้า ดับเบิลยู ยี่สิบห้า ซึ่งเขต ยี่สิบห้า เนี่ยจะรวมเซิร์ฟ สาม เซิร์ฟเข้าด้วยกันก็คือ สามแปด สี่เอ็ด ห้าสี่ คำว่ารวมเซิร์ฟคือหมายถึงว่าเขาแค่เอาคนในเซิร์ฟเหล่านี้เนี่ยมาแข่งขันกันในคอนเทนต์ตามนี้เลย ซึ่งก็คือ Supreme Arena ด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้น Supreme Arena เนี่ยแข่งกับ สาม เซิร์ฟนะครับ ถ้าติด top ห้า ได้นี่คือโคตรเท่ นะ <laughs> เพราะว่าแข่งกับคน สาม เซิร์ฟคุณคิดดูดิ สุลต่านของ สาม เซิร์ฟต้องมาแข่งกันนะซึ่งตอนนี้นะครับ เท่าที่ดูกันนะ ที่หนึ่งในเขตนี้นะครับ เป็นคนจาก เซิร์ฟ จี สามแปด ของผมเองเป็นหมีเกาหลีท่านเดิมนะครับ คือไอหมีเกาหลีเนี่ยแม่งไปเติมอัดมาครับทุกคนเชื่อผม เพราะว่าตัวละครแม่งโหดมาก โหดจะจัดอะเป็นขอบทองเยอะกว่าที่หนึ่งครั้งที่แล้ว คือไอเนี่ยมันเป็นที่ที่สองมาก่อน แต่ตอนนี้มันแซงที่หนึ่งมาที่หนึ่งของเซิร์ฟนะครับ กลายเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟเรียบร้อย นี่นี่นี่อันนี้คือที่หนึ่งของเซิร์ฟคนก่อน พลังสิบเจ็ดล้าน นี่ ตอนนี้เขาอยู่อันดับสี่นะ ไอหมีเกาหลีนี่แม่งแซงทางโค้งมากเลยครับ ซึ่งผมขอเป็นที่สามแล้วกันเนาะถ้าไหว <laughs> พลังผมแค่สามสิบเก้าล้านเองยังไม่ถึงสี่สิบล้านเลยครับตอนนี้ เออ พอละ ก็ยังสู้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเราไม่ต้องเติมอัดขนาดนั้นก็ยังพอสู้ได้คือ arena เนาะมันจะวัดกันที่ตัวละครและความแข็งแกร่ง ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีพลากรอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ตัวเท่านั้น แต่เราต้องเล็งให้ดีเนี่ยอย่างผมให้ทุกคนเล็งเลยนะ ลอกตามนี้เลยก็ได้ เล็งตามเนี้ยสู้ พี วี พี ได้แน่นอนนะครับ เป็นตัวที่ พี วี พี เราต้อง prioritize จัดอันดับ แต่ผมไว้มาจัดอันดับให้แล้วกันเนาะว่าตัวไหนควรจะดันพลากรก่อนหลังเนาะ นะครับ อ่ะดังนั้น arena เนี่ยตัวพารากอนจะได้เปรียบมากๆ ใครที่ยังไม่ดูคลิปพารากอนไปดูกันได้นะครับ ว่าคืออะไรไปยังไง นั่ง บี ที เอส สายอะไรนะ <laughs> มุกนี้เล่นบ่อยละพอเลิกเลิกขออภัยด้วย นะครับอ่ะดังนั้นนะครับหนึ่งเลยแข่งกับคนสามเซิร์ฟสุลต่านสามเซิร์ฟแข่งกัน แต่ว่าเรื่องรางวัลเนี่ยต้องบอกว่าเกมยังใจดี อยู่ เพราะว่าก็ไม่ได้ใจดีมากเนาะ top ห้า top ห้ากับ top ยี่สิบเนี่ย top ห้ากับ top ยี่สิบนะครับได้เม็ดแดงไม่ต่างกันเลยได้แปดเม็ดเท่ากันเดะ ได้ฉายาเหมือนกันเดะแล้วก็ได้นี้ด้วยนะอันเนี้ย season token สำคัญนะครับเพราะว่าต้องเอาไปซื้อ ซื้อของในร้าน season ซึ่งของในร้าน season เนี่ยดีมากหนึ่งในนั้นคือหินบวกอาวุธเดี๋ยวผมให้ดู ของในร้าน season นี่ นี่ หินบวกอาวุธยี่สิบไปยี่สิบห้าเลยทันที ดีมากเพราะว่าถ้าคุณไม่มีหินก้อนนี้คุณต้องใช้หินแดงประมาณ ห้าร้อยหกร้อย เม็ดแต่ถ้าคุณมีอันนี้อันเดียวเนี่ยบวกจากยี่สิบไปยี่สิบห้าได้เลย ดีจะจัดนะครับซึ่งใช้แต้ม season ตั้ง สี่หมื่นแปดพัน ตอนนี้ผมมีแค่ แปดพัน ดังนั้นเนี่ยแต้มซีซั่นได้จากอีเวนต์ทั้งหลายใน season เลยรวมไปถึงเอ่อ Supreme Arena ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆ นะครับสู้ๆอย่างน้อยนะติด top ยี่สิบพอแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันก็น่าจะยากอยู่เพราะมันคือสามเซิร์ฟนะครับสามเซิร์ฟเนาะ top ยี่สิบถ้าไหวพยายามเข้านะเดี๋ยวเราจะมาแชร์เทคนิคกันแล้วก็เดี๋ยวจะมาแชร์อัปเดต tier list ตัวละคร พี วี พี จัดตำแหน่ง พี วี พี ตั้งรับตั้งรุกอะไรเนี่ยเดี๋ยวไว้มาทำกันเนาะเพราะว่าพี่ arena ธรรมดาผมก็ยังไม่ได้มีเวลาทำให้ทุกคนเลยขออภัยด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยวจะทยอยทำกันไปเนาะฝากติดตามกันด้วยเช่นเคยนะครับคือ top ยี่สิบเนี่ยมันจะได้รางวัลเท่า top ห้าเลยพวกของที่จำเป็นนะเอาของที่จำเป็นก่อนของที่จำเป็นมีแค่สี่อย่างนี้ ที่เหลือมันเป็นแฟชั่นเป็นแฟชั่นล้วนๆเลยที่จำเป็นจะมีแค่สี่อย่างตรงนี้ซึ่ง top ห้ากับ top ยี่สิบเหมือนกันเด๊ะๆนะครับดังนั้นเนี่ยขอแค่ top ยี่สิบพอความแข็งแกร่งการปั้นตัวละครระยะยาวของคุณจะเท่ากับคนที่ top หนึ่งเลยนะครับไม่ต้องกลัว top ยี่สิบเนี่ยเพราะว่าของในการ อ่าเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวละครคือสี่อย่างนี้เท่านั้นที่เหลือมันเป็น costume เป็นแฟชั่น เนาะนี่อันเนี้ยแต้ม season แล้วก็นี่ ของที่เอาไว้เปิดสมุด อี เอ็กซ์ พี Up Level Season นะครับส่วนถ้าไม่ไหวนะครับพี่ผมไม่ไหวเลย top ห้าสิบก็ยังได้อยู่ top ห้าสิบก็คือได้เม็ดแดงต่ำลงมาสองเม็ดได้นี้ต่ำมาห้าสิบฉายาไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆฉายามันนิดหน่อยไม่ต้องเอาก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนว่ะ Immortal Sunfire Sunfire เท่จัด เท่จัดเลยเท่กว่าฉายา Arena top ห้าอีกเพราะว่าตอนนี้ผมเป็น top ห้า Supreme แล้ว นี่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ top ห้าสิบแล้วกันนะเพื่อนๆถ้าสายเติมน้อยเลยอะเติมน้อยแบบน้อยเลย top ห้าสิบทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเพิ่งมาถึง season ตอนที่มาเล่น Supreme Arena ครั้งแรกเนี่ยทุกคนจะตกใจ เพราะว่าเจอบอทยังไม่เจอใครเลย rank เพื่อนๆจะเป็นพันสองพันจะเจอบอททั้งนั้นเลย ให้พยายามสู้บอทกันขึ้นมา โดยเทคนิคในการสู้บอทนั้นคือ เพื่อนๆจะเล่น Supreme Arena แล้วก็ไต่มาได้เนี่ยต้องมีอย่างน้อย สอง ทีมที่แข็งแกร่งนะครับ มันเป็น Arena สามทีมก็จริง แต่ว่าขอเลยขอแค่ สอง ทีม ถ้ามี สอง ทีมที่แข็งแกร่งเมื่อไหร่เนี่ยไต่อันดับได้ เพราะว่าถ้าคุณชนะ สอง ใน สาม ได้เมื่อไหร่เนี่ยก็คือจะสามารถไต่อันดับได้ละนะครับ สอง ใน สาม คือชนะ นั่นเองนะครับ อ่านี่เรื่องรางวัลไปแล้วเนาะ ทีนี้รางวัลมาดูเรื่องแฟชั่นกันบ้างนะครับ ถ้า top หนึ่งถึงห้าเนี่ยจะได้แฟชั่นเหมือนกับ top หกถึงยี่สิบ เลย สิ่งที่ต่างคืออะไรอะครับ คือนี่ <laughs> Supreme Point Reward นะครับ ซึ่งไอ้แต้ม Supreme เนี่ย มันเอาไว้ทำอะไรรู้ไหม เอาไว้แลกกรอบเท่านั้นเอง เนี่ย กรอบชื่อ ก็คือเพิ่มความเท่ล้วนๆ แต้มแรกกรอบชื่อ ห้าสิบ กับ ยี่สิบ ต่างกัน สามสิบ แปลว่าคนที่ติด top ห้าเนี่ย เขาจะได้กรอบชื่อเท่ๆ ไวขึ้น ดังนั้นถ้าใครที่ในเซิร์ฟแล้วมีกรอบชื่อเท่ๆแบบเนี้ย แปลว่าเขาโหดจัดๆครอง Supreme Arena top ห้า ตลอดเวลาอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าแฟชั่นก็คือชุดที่ผมใส่คือนี่เลยนะ top ยี่สิบ ก็ได้มาใส่แล้ว ชุดโคตรเท่อะนี่ เห็นไหม นี่ให้ดู นี่ไงผมติดธงอยู่ด้วย ให้ดูชุดกันอีกทีนึงแล้วกันนะ เต็มเต็มตาอีกทีนึง นี่ ชุดเท่จัด เท่จัดเลย แล้วก็หน้ากากด้วยเนี่ย เท่มาก แล้วจริงๆมีข้างหลังด้วยแต่ข้างหลังไม่เท่ ผมอยากใส่ข้างหลังที่เป็นตีบอส เท่จัดๆนะครับ แฟชั่นเกมนี้ถือว่าโอเคเลยเนาะ อ่ะรางวัลประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือถ้าติด top ห้าสิบเนี่ยมันก็อดได้เสื้อไม่เป็นไร แต่ได้หน้ากาก ได้ข้างหลัง ได้หัวมา ก็ไปใส่เล่นๆกันได้เนาะ อ่ะ รางวัลประมาณนี้ พยายามเข้าให้ติด top ห้าสิบ เดี๋ยวเทคนิคอะไรมาดูกัน ติดตามมาที่ช่องด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะมาจากผู้ที่ทดลองจริงแล้วก็ติด top จริง แล้วก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูกัน พยายามเท่าที่ไหวแล้วกันเนาะ อ่า ทีนี้นะครับ เทคนิคในการเล่นเบื้องต้น วันนี้จะมาเป็นเบื้องต้นกับคอนเซปต์กันก่อน จะได้ไม่ยาวมาก เบื้องต้นเลยคือต้องมี สอง ทีมผมบอกเพราะว่าอะไรนี่นะครับ การสู้ Supreme Arena เนี่ยจะเหมือน Arena เลยคือจะมีทีมรับกับทีมรุก เราต้องเซตทีมรับด้วย นี่ ทีมรับเนี่ย นี่เลยนะ ซึ่งทีมรับในแต่ละอาทิตย์ผมจะบอกว่ามันจะต่างกัน แผนที่มันจะต่างกันเอางี้ดีกว่า แผนที่มันจะต่างกัน ซึ่งอาทิตย์นี้นะครับ แผนที่มันจะมีแผนที่พิเศษขึ้นมา ก็คือ คือมันจะบอกว่ามันมี สาม ทีมเนาะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม แต่ละทีม แต่ละทีมเนี่ยมันคือแต่ละแผนที่จะต่างกันไป ซึ่งในแต่ละอาทิตย์เนี่ย แผนที่ก็จะ buff ต่างกันไปด้วย อย่างเช่นอาทิตย์นี้ แผนที่แรก buff นี่เลยครับ มีพื้นที่สีฟ้าตรงนี้ ทำให้เวลาศัตรูมาบุกเราอ่ะ จะมองไม่เห็นว่าในสีอันเนี้ยมีตัวละครอะไรอยู่ อ่า ดังนั้นนะครับ นอกจากเรื่องตัวละครแล้วเนี่ย ต้องมีเรื่องชั้นเชิง แท็กติก แล้วก็เทคนิคในการเล่นด้วย นี่ถึงเป็นที่มาว่าถึงแม้ว่าตัวละครเราจะมีม่วงแค่ไม่กี่ตัวเราก็สามารถชนะตัวละครกรอบทอง Supreme ทองได้ หรือตัวละครกรอบธรรมดาก็สามารถชนะกรอบม่วงได้กรอบม่วงพารากอนได้ ถ้าแท็กติกเราไหวตัวละครเราไหวนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปแล้วเห็นคนพารากอนเยอะเนาะ อ่ะประมาณนี้ นี่อันนี้ map แรกก็จะตรงนี้มันก็จะมองไม่เห็นเนาะ map ที่สองนี่เลยนะ พายุทะเลทรายคือลดอัตราการฮิวเลือด อ่ะ map ที่สามไม่มีอะไร คืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่ผมเล่นเนี่ยผมก็ติด top สองก่อนที่มันจะ reset ก็เลยได้ได้รางวัลอะไรมาเยอะอยู่ อาทิตย์แล้วเนี่ย map มันจะเป็น map ที่บอกว่าตำแหน่งตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าวางตัวละครไปจะใช้ ulti ได้ทันที แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะต้องเก็บเกจ ulti สองเท่าเพื่อชดเชยกับที่ใช้ไปแล้วตอนเริ่มเกมอะไรอย่างนี้นะครับ แผนที่จะต่างกันไปในแต่ละอาทิตย์ด้วยนะเพื่อนๆต้องคอยมาจัดทีมกันด้วยนะครับ อ่าดังนั้นนี้เป็นทีมรับ ซึ่งเวลาจัดทีมเนี่ยมันดีมากเลยนะอ่ามาดูทีมรุกบ้าง ทีมรุกบ้างไอ้อย่าไป save เดี๋ยวผมพลาดอะไร ทีมนี้ผมได้อยู่ ทีมรุกบ้างเดี๋ยวผมกดให้ทีมนึงแล้วกันนะ ให้ดูทีมที่หนึ่งด้วย เฮ้ยนี่ ถ้าเราทีมที่สามเนี่ย เราจะต้องสู้กับทีมที่หนึ่งกับสองเท่านั้นนะครับ เออ ลืมบอกไปว่าการแข่งขัน Supreme Arena เนี่ย เรื่องอันดับนะครับ มันจะไม่ใช่การเก็บแต้มเหมือนกับ arena ธรรมดา arena ธรรมดาเนี่ย ถ้าเราชนะเราจะแต้มบวก ถ้าเราแพ้แต้มเราจะลด ถ้าเราโดนตีแพ้ โดนตีแล้วทีมเราแพ้ก็แต้มลด ถ้าเราโดนตีแล้วทีมเราชนะแต้มจะขึ้น arena มันจะวัดกันด้วยแต้ม ถ้าสกอร์รวมของคุณสูงเท่าไหร่จะยิ่งไต่ระดับได้มากขึ้นเท่านั้น แต่ Supreme Arena ไม่ได้ใช้แต้มใดทั้งสิ้น จะเป็นการตีชิงตำแหน่ง สมมติผมอยู่ที่หนึ่งร้อย นะครับ แล้วผมมาตีชนะคนที่สาม ผมก็จะขึ้นที่สามทันที อ่า ถ้าผมอยู่ที่พันหนึ่งเลยอะแล้วมาตีคนที่หนึ่ง ถ้าชนะคนที่หนึ่งก็จะขึ้นที่หนึ่งทันทีเลย แต่แต่มันไม่เห็นกันเนาะ มันจะเห็นระยะใกล้ๆกันก็คือ ในละแวกสิบอันดับต้นๆก็จะเจอกันสิบคนอะไรเงี้ยเนาะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูที่ผมชนะมา นี่นะครับ ตอนแรกผมอยู่ที่ ที่แปดมั้ง แล้วผมก็ตีชนะคนนี้ผมก็มาที่ที่ที่สามเลยทันทีนะ เนี่ยแล้วเวลามีคนมาตีเรา จะไม่ได้เลยเลย เวลาคนมาตีเราเราจะไม่ได้แต้มไม่ได้อะไรเลย แค่มันจะบอกว่าเราป้องกันสำเร็จ เนี่ยไอ้ที่ห้ามาตีผมเห็นไหมเนี่ยมันอยู่ที่ห้า Mercury เนี่ยอันดับห้ามาตีผมผมชนะนะสองวันที่แล้วอันดับสิบสี่มาตีผมผมชนะนะ เนี่ยถ้าตีแพ้อันดับตกทันที ถ้าเราตีชนะอันดับขึ้นทันทีอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ย ดังนั้น Supreme Arena มันคือการตีชิงตำแหน่ง ไม่ต้องเก็บแต้มไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเทคนิคในการเล่นตอนสู้เนี่ย ให้เลือกทีมที่มันไหวที่ไกลที่สุด แล้วคิดว่าเราตีไหว สองทีม คิดว่าเราชนะมีโอกาสชนะแน่ๆสองทีมพอ เพราะว่าชนะสองในสามพอเลย จบ ทีมที่สามไม่ต้องชนะก็ได้ เอาทีมที่สามเนี่ยกากๆไปเลยก็ได้ ขอแค่คุณมี strong สุดๆ แข็งแกร่งสุดสองทีม แล้วก็เวลาสู้จัดให้ดี ถ้าไหวก็คือชนะเลย เดี๋ยวผมไปดูที่หนึ่ง ที่หนึ่งคือหมีเกาหลีครับ จากเซิร์ฟผมเอง และที่สองจากเซิร์ฟอะไรเอ่ย มาดูกัน ที่สองจากเซิร์ฟ จี ห้า สี่ นะครับ เกาหลีเหมือนกัน คือเกาหลีแม่งครองเซิร์ฟครับตอนนี้ อ่านี่ คนนี้คนไทยนะครับ คุณไมทอนเซิร์ฟผมเองอยู่ top เจ็ด ที่เหลือเกาหลี ฮ่องกง จีนหมดเลย มีสองหน่อ มีสองหน่อที่เป็นคนไทยอยู่ครับตอนนี้ <laughs> ในในในเขตผมนะ เป็นตัวแทนชาวไทย เพราะฉะนั้นผมเป็นกำลังใจให้ชาวไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอให้สู้ๆ ติด top ยี่สิบ top สิบ กัน มา ทีนี้ตอนตีเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู นี่เห็นไหมพอ map ที่มันเป็นปิดตัวละครเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเขาจัดถูกเนี่ย ตัวละครมันจะปิดแบบนี้เลยจะมองไม่เห็น เวลาเราจะตีใครเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้เลยครับว่า คนท่านนี้เนี่ยเขามีตัวละครอะไรบ้างในสามทีมที่เขาใช้ แล้วก็มีกรอบทองกี่ตัว ดูนะกรอบทองท่านนี้เขามีหนึ่ง สอง สาม สี่ กรอบม่วงสุดๆ อ่านี่ก็กรอบทองแล้วเผลอๆตรงนี้กรอบทองอีกต่างหาก คือไม่ไหวอ่ะ เอาจริงผมลองแล้วไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ยอมแพ้ไป ดูดิ เดียวเนวกรอบทองนี่คือ Supreme ขั้นสองอ่ะ ที่เยอะกว่ากรอบม่วงนั่นเอง การจะขึ้นกรอบทองได้อย่างที่บอกไปในคลิปพลากรเลยนะครับ ก็คือต้องมีกรอบม่วง ยี่สิบ ตัว แล้วกรอบม่วงแต่ละตัวนี่คือไม่ใช่ง่ายนะครับ เติมหลายบาทเติมเป็นหมื่นนะ แล้วเขามีกรอบม่วง ยี่สิบ ตัว แล้วแถมกรอบทองอีก ห้าหก ตัว โห สุดจัดยอมแพ้ <laughs> ให้เขาครองที่หนึ่งไป เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ติด top ห้า พอ top ยี่สิบ ก็พอแล้วจริงๆเนี่ย Supreme Arena เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะเอารางวัลไปอัปเกรดตัวละครเนาะ ถ้าไม่ได้สนใจแฟชั่น top ยี่สิบ ก็พอ อืม เพราะฉะนั้นเวลาตีคุณจะเห็นแบบนี้เลย ให้วิเคราะห์ก่อนว่าเราไหวไหม ถ้าไหวสองทีมให้ลองดูเลย แล้วก็จัดตำแหน่งให้ดี อ่ะเดี๋ยวดูที่สองหน่อย นี่ ที่สองก็กรอบทองเช่นกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สุดจัด สุดจัดไปเลยนะ ยอมแพ้ แต่ดูที่ผมตีเอาที่สามมาได้นี่มันกรอบทองไหมวะ ที่สาม ไม่ไม่เห็นนะ อ่ะ ประมาณนี้ คือเวลาตีเนี่ย ก็ลองกดเข้าไป มันจะง่ายอย่างหนึ่งก็คือว่า นี่กดเป็นทีมนี้เลยเนี่ย swap ปุ๊บ swap ปุ๊บ อย่างนี้ได้เลยนะครับ เราลองมาตีที่สองไหมว่าเราไหวไหม คุณดูพลังก่อน พลังอันนี้สามล้าน อันนี้พลังมันแอบอยู่ พลังทีมที่หนึ่งมันน่าจะสามล้านเหมือนกัน สามล้านสาม สามสิบล้าน สามสิบล้าน อันนี้ยี่สิบแปดล้าน เยอะกว่าผมทุกทีมเลย ลองไหมล่ะ อยากลองไหม อยากเห็นผมแพ้ไหม เพราะว่าแพ้แล้วไม่เป็นไร <laughs> แต่ว่าต้องเล็งก่อนนะยังไม่ได้จัดทีมเลย ไม่รู้จะสู้กับไอ้นี่ยังไงเลยครับ มันเก่งมาก เดี๋ยวผมขอเล็งก่อน ทีมที่เขาใช้ส่วนใหญ่คือจะเป็นทีม ซี ซี ทีม ทีมเชเคีย แล้วก็ทีมแสงมืดที่ top เขาใช้กันเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆนะ ถ้าเกิดว่า rank พัน rank ร้อยเนี่ย เน้นเลยนะ หนึ่งเลยคือต้องมีทีม ซี ซี แล้วก็ทีมอีกทีมหนึ่งอะไรก็ได้ อาจจะเป็นทีมเชเคียก็ได้ หรือทีมเม หรือทีมเกฟบอล เกฟ เกฟบอลก็ได้นะครับ ใช้ได้อยู่ เนี่ยผมจะเล่นทีมเกฟบอลด้วยก็ใช้ได้อยู่ ซึ่งตอนนี้พลังผมไม่ไหว ผมจะตีเลย เขิน ตีแล้วแพ้ ไอ้นี่มันโหดจัดพลังสามสิบล้านหมดเลย นะผมพลังแค่นี้ไต่มาได้สามก็ดีแล้วนะไม่ได้เติมเท่าพวกนี้เลยพวกนี้สองสามแสนอัพแน่นอน กรอบทองกรอบม่วงเนี่ยไม่ไหว เนี่ยอันนี้ไม่เห็นแต่จริงๆถ้าดูข้างนอกเนี่ยเขากรอบทองนะที่เห็นกัน เนี่ยเห็นไหมกรอบทอง อืม ประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นเอาสั้นๆแล้วก็เนาะพานี้เดี๋ยวไว้เทคนิคมาดูกันทีนึงแล้วกันนะ นะครับเดี๋ยวขอไปปั้นตัวแล้วก็เก็บข้อมูลเยอะก่อนแต่เทคนิคคร่าวๆคือทีม ซี ซี ทีมเชเคียทีมแสงมืด เลนย่าอย่างที่บอกนะคลิปเลนย่าคลิปที่แล้วถ้าเกิดใครมีก็ดีแล้วก็นาร่า ตัว key เลยแล้วก็ดันลิงด้วยคือถ้าเกิดจะเอามา top ห้าจริงๆเนี่ยต้องมีดันลิงต้องมีนาราถ้าไม่มีก็คือยากเหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่บอกเลย top ยี่สิบพอแล้ว ถ้าไม่ได้สนใจแฟชั่นและความเท่ top ยี่สิบพอแล้วนะครับผมทุกคนสู้ๆ ประมาณนี้นะครับมีอะไรก็สอบถามพูดคุยในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์เช่นเคยมีอะไรก็สอบถามกันได้นะครับผมพลาดผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยเนาะ ก็เป็นแค่การแชร์ข้อมูลไม่ได้บอกว่าถูกผิดนะครับฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวมีเทคนิคมาแชร์กันต่อเรื่อยๆเลยขอบคุณทุกคนมากใครอยู่กันจบฝากกดไลค์กันต่อไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ